เก็บเห็ดพี่น้องเก็บเห็ด โอ้เห็ดปวกเมืองนอกครับสาวส่วน เอ้ยเถ่าก็มี มาเก็บผักกระถินครับเก็บผักกระถิน ปวดโพ่เหรอครับปลาไงได้ยังไง จังเลยครับจังเลยครับ จังเลย กำลังมูลูมีเลียอยู่ครับ ดอกบักยางงามเลย ดอกยางงามเลยครับ ดอกยางงามเลยครับโอ้ซ่อนเห็ดครับ เห็ดปวกครับเห็ดปวก เห็ดปวกใหญ่ครับเห็ดปวกใหญ่ เออยางงามเลยครับ บ่เสียเที่ยวครับบ่เสียเที่ยว ไม่เสียเที่ยวเลย อ๋อ พญาเห็ดเพิ่นครับพญาออกบักไงเลยครับพญาเห็ด เน่าแล้วครับ พญาเห็ดครับพญาเห็ดโอ้เต่าซ่อนครับมึงดอกน้อยกำลังขึ้น มึงผีกำลังสิออกลูกมีเรียกอยู่ อีกครับปลาหนึ่ง ยางไงเลยครับนี่ก็ได้ ยางไงเลยครับโอ้โหเน่าแล้วก็มี ทั้งเน่าครับทั้งเน่า เต่าซ่อนครับพี่นะครับหมูหนึ่งเอ้ย เต่าซ่อนครับเต่าซ่อน เต่าซ่อนครับโอ้ย ยางจังเลยครับยางจังเลย มาเอาบักต้องครับพอดีเลยมาพ่อเห็ดพอดีเลยครับ ยางงามเลยเห็ดปวก หมูบักเง่เลยครับ จวดจวดเลยครับ เก็บแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับโอ้เต่าซ่อนครับ